ค่ะ แนะนำบ้านวิวท้องทุ่งนานะคะ เป็นบ้านมือสองค่ะ เน้นตามสภาพนะคะ หลังนี้สร้างมาแล้วประมาณ ห้า ปีด้วยกันนะคะ แต่ไม่ค่อยมีคนเข้าอยู่ค่ะทุกท่าน ไม่ค่อยได้อยู่เท่าไหร่นะคะ เนื้อที่ขนาด เจ็ดสิบ ตารางวาค่ะ เป็นราคาต่ำกว่าประเมินด้วยนะคะ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาท ฟรีค่าโอน ผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย บาท ขึ้นอยู่กับอายุของผู้กู้ด้วยค่ะ ตัวบ้านนะคะ มี สอง ห้องนอนค่ะ มีแอร์แถม หนึ่ง ห้อง สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวนะคะ หนึ่ง ห้องโถง สอง ที่จอดรถค่ะ แถมแอร์ หนึ่ง เครื่อง เครื่องทำน้ำอุ่น หนึ่ง เครื่อง ผ้าม่านให้ทั้งหลังเลยนะคะ อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยนเรศวร อยู่ใกล้สนามบิน อยู่ใกล้แมคโครนะคะ อยู่ใกล้โลตัสค่ะ เดินทางเข้าออกสะดวกเดินทางได้สองเส้นทางด้วยกันนะคะ เป็นถนนคอนกรีตหน้าบ้านค่ะ ยังไม่มีรั้วนะคะ ต้องทำรั้วเองนะคะ อยู่ท่าโพ ซอยอนามัยท่าโพค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะคะ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาท ท่านใดถูกใจแปลงนี้ติดต่อนัดชมพื้นที่โทรคุยกับผู้ขายได้เลยตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ สวัสดีค่ะ